สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ MiiMay นะคะ วันนี้มาพร้อมกับหน้าสดที่ไม่ค่อยอยากให้ใครเห็น แต่ก็ต้องเห็นเพราะว่าเราทำรีวิวไง ก็คือวันนี้เราไปเจอ cushion ตัวหนึ่งมาทุกคน เป็น cushion ที่ไม่คิดว่ามันจะมีอยู่ในโลกใบนี้ด้วยซ้ำมั้งมันเป็น cushion ที่แบบราคาหลักสิบอะแบบไม่ถึงไป50ด้วยซ้ำอะคืออึ้งมากว่าแบบเฮ้ย cushion ราคาเท่านี้ได้ยังไง นั่นก็คือ cushion La mei la Time Soft Frozen Sense นะคะ ซึ่งรุ่นนี้ก็คือเขาจะมีอยู่ด้วยกัน 3 เบอร์ ถ้าเราจะไม่ผิดนะคะ จะมีเบอร์ 01 เบอร์ 02 แล้วก็เบอร์ 03 ซึ่งสีที่เราเลือกใช้ในวันนี้ก็คือจะเป็นเบอร์ 01 เดี๋ยวเราไปดูpackaging กันก่อน อย่างแรกก่อนที่เราจะทาอะไรก็ตามก็คือเราก็ต้องลงกันแดดกันก่อนนะจ๊ะ กันแดดวันนี้ใช้ของ Dermaction by Watsons อันนี้นะ โอเค เราเตรียมผิวเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาลองกันเลย ตื่นเต้นนะ รู้สึกว่ามันมีความขาวมากๆเลย ขาวแบบขาวมาก นี่นะคะ แถบมาแล้วนะ มันจะขาวกว่าหน้าเราหรือเปล่าอ่ะ อุ้ยแต่กลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ และนี่ก็คือเนื้อ cushion เขาเลอะหมดละ ฉันรู้สึกว่ามันขาวมากเลยอะ ให้เทียบกับมือนะ ประมาณนี้ แต่จริงมือเราอะดำกว่าหน้าอยู่แล้ว แต่เรารู้สึกว่าถ้าเรารอให้มันซึมเข้าผิวอะมันจะโอเค ทุกคนนี่ก็คือหน้าที่เราทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทาด้วยแป้งฝุ่นทับนะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาเขียนบริเวณตากันต่อ โดยใช้ palette อันนี้นะก็ทุกคนลืมบอกก็คือวันนี้เราจะมาแต่งหน้าเป็นลุค strawberry makeup นะคะ ที่กำลังคิดอยู่นะตอนนี้นะ ไม่รู้ว่าจะแต่งออกมาได้ดีไหม แต่ก็จะพยายามนะคะ หลังจากที่เขียนตาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาปัดแก้มกัน โดยที่เราจะมาใช้เป็นสีชมพูอันนี้นะคะ เขียนคิ้วนิดนึงนะคะ เราก็จะใช้ที่ปัดมาสคาร่าของ Maybelline นะคะในการปัดขนคิ้วให้มันตั้งหน่อย แล้วก็ปัดขนตาต่อ อันนี้ก็คือเป็นทริคนะคะทุกคนไปใช้กันได้ เราสามารถปัดขนตาให้มันเป็นช่อโดยที่ไม่ต้องใช้แหนบ ใช้แค่อันนี้ ใช้แค่หัวมันอะทุกคนก็จะปะแล้วก็ขยี้ให้มันจับช่อมันก็จะเป็นแบบนี้ แบบนี้ทุกคนนี่คือทริค ต่อไปนะคะงานลิปสติก แล้วก็เราจะใช้เป็น อันนี้จะเป็นรองพื้นนะคะของ Maybelline ในการ ทำขอบให้มันเบลอนะ นี่มันก็จะชมพูน้อยลง ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะเติมกระนะคะ เนื่องจากว่าต้นฉบับก็คือเขามีกระด้วย แล้วก็เราจะใช้ดินสอ ของอันนี้ทุกคน อ่านชื่อไม่ออกเหมือนกันนะคะนี่ เราก็จะมาเติมกระกัน ติดปะเนี่ย เฮ้ย อึ้งอ่ะ ทุกคนแล้วเราก็จะมาเติมอย่างนี้เป็นอย่างสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น glitter ของ Capuini ใช่ปะ น่าจะอ่านแบบนี้นะ เราจะมาเขียนด้านบนแบบนี้ นี่นะคะ สวย เฮ้ย สวยอะ แล้วก็เขียนใต้ตาด้วย เห็นไหมทุกคน หลังจากที่เติมแล้วตาเรามันจะดูวุ้งวิง มันจะดูมุ้งมิ้ง จะดูแบบวิงเลยหลังจากที่ก่อนหน้านั้นมันดูไม่มีอะไรใช่ปะ เห็นไหม ทุกคนต้องลอง คนที่ยังไม่เคยแต่งหน้าต้องลองค่ะ แล้วคุณจะรักสิ่งนี้ แต่ก็ไม่ทุกคนหรอก แต่ว่าแบบ เรารู้สึกว่าการแต่งหน้ามันเป็นศิลปะอีกอย่างหนึ่งอะทุกคน คือแบบแต่งอย่างนี้ แต่งอย่างนั้น แต่งอย่างนี้ คือแบบถึงแม้ว่ามันจะมีคนว่าแต่มันแบบการแต่งหน้าไม่มีถูกไม่มีผิดอยู่แล้วทุกคน แต่งเลยจะอยากแต่งแบบไหน จะบอกว่าถ้าสมมติว่าแบบใครที่ยังไม่เคยแต่งหน้าใช่ปะแล้วแบบมาแต่งหน้า จะบอกว่าการแต่งหน้าเป็นอะไรที่ สนุกจริงๆนะ เป็นการแต่งหน้าที่แบบ เป็นอะไรที่แบบมันไม่น่าเบื่อ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเติมตรงนี้นิดนึงโดยที่เราจะใช้เป็นสีขาว อันนี้เป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็เราจะใช้เป็นสีขาวในการทาตรงนี้นิดนึง แล้วเราก็เสร็จเลย เฮ้ยสวยอะลุคนี้ พอเติมกระแล้วมันดูแบบ จริงๆเราไม่เคยเติมกระไม่เคยทำกระในชีวิตเลยเนี่ย และนี่ก็คือเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลุค strawberry makeup นั่นเอง และนี่ก็คือ makeup ที่ได้มาวันนี้นะคะ เป็นไงถูกใจกันไหมเอ่ย ความขนตาเอ่ย เทคนิคอันนี้ทุกคนสามารถนำไปใช้ได้นะคะ โดยที่แบบไม่ต้องไปใช้เน็บ ไม่ต้องไปใช้ อะไรนะเขาเรียกไม้อะไรนะที่รมควันใช่ป่ะ คือแบบนั้นอะมันก็อาจจะเด้งนาน แต่อันนี้เรารู้สึกว่าแบบเป็นวิธีที่เหมาะสำหรับคนที่แบบว่าเร่งรีบอะแล้วมันก็งอนด้วยนะดูดิ สวยป่ะ อันนี้ก็คือยกเครดิตให้กับพี่กัสนะคะ พี่กัส เราจำชื่อเต็มไม่ได้แต่ว่าพี่กัส ทุกคนน่าจะรู้จักพี่กัสกันดีเนาะ เราได้เทคนิคมาจากพี่เขา คือแบบ work มากดูดิ สวยมาก แล้วก็ความแบบความกระใดๆ ความแบบ glitter อะไรเงี้ย เห็นป่ะ เฮ้ย ลุควันนี้สวยอะเอาดี แล้วความขาวคือมันไม่ได้ขาวแบบโอเวอร์อะแต่ว่าอย่าให้เทียบกับมือ คือมืออะตัดไปได้เลย เพราะว่าแบบมือมันเทียบไม่ได้อยู่แล้ว แต่ว่ามือเราสามารถที่จะแบบว่าไปใช้เขาเรียกว่าอะไร BB ครีมใช่ปะมาทามือได้ให้มือแบบมันปรับผิวได้นะคะ ถ้าสมมติว่ามีรอบ2เราก็จะลองใช้เป็นเบอร์02นะคะ ก็คือจะเหมาะกับผิวขาวเหลืองนะ อันนี้จะเหมาะกับคนที่แบบผิวขาวมากอะมากแบบมากๆ คือเราแรกๆก็แบบเกือบจะไม่รอดแล้วเหมือนกันนะทุกคน แต่พอที่เราแบบว่าแต่งหน้าไปนานๆแล้วแบบเนื้อน้องเขาซึมเข้าผิวหน้าเรามันก็เลยแบบดูแบบไม่ขาวเหมือนตั้งแต่แรกนะคะ มันก็จะได้ประมาณนี้สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถ search ได้เลยว่า La mei la Time Soft Frozen Sense นะคะ ก็จะมีอยู่ในตลาดออนไลน์ทั่วไปนะทุกคน อันนี้เราก็ได้น้องมาจากแอป Shopee นะคะ ไปหาซื้อกันได้นะ ถ้าอยากลอง แต่แนะนำเป็นเบอร์02นะคะ คนไทยเราแนะนำเบอร์02 เรารู้สึกว่าแบบเบอร์01นี่มันขาวมากเลยนะ แต่ว่าพอเราแต่งไปแล้วก็รู้สึกว่าแบบก็ไม่ได้ขาวขนาดนั้น แต่ก็แนะนำเบอร์02ทุกคนถ้าไม่อยากเสียใจนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะสำหรับใครที่อยากให้รีวิวอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย